สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของอาจารย์รันพนมไพรนะครับผม เลขวิ่งสนามบินน้ำผมลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องไปแล้วครับผมเนาะวันนี้จะมาเอาชุดเต็มแล้วก็ชุดคัดเน้นนะครับของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ วันที่สอง มกราคมหกแปดครับให้ห้าครับออกห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปดครับให้เจ็ดครับออกเจ็ดเก้าครับ งวดที่แล้วครับ วิ่งห้าครับออกห้าหนึ่งครับผมเนาะเขามาแล้วสามงวดติดต่อกันครับผม งวดนี้ครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับก็ให้ห้ามานะครับ นี่ครับ ให้ห้ามานะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ ของอาจารย์รันพนมไพรนะครับผม ก่อนอื่นครับพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ มาดู ที่ผมสรุปเด่นล่างก่อนครับผมเนาะ สรุปเด่นล่างครับ เพราะว่าผมลงคลิปทางช่องพหัสชาแนลไปครับผมเนาะ เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมก็ไม่เห็นนะครับ สรุปเด่นล่างครับ แม่กทมครับเก้ากับศูนย์ครับ เอฟ ซี ภูเก็ตครับเก้ากับหนึ่งครับแม่สระบุรีครับเก้ากับศูนย์ครับของผมเองครับเจ็ดเก้าศูนย์ครับ จากเชียงใหม่ครับเก้ากับศูนย์ครับปู่สามแปดครับเก้าเม็ดเดียวครับพี่ต่ายอรับแลครับเก้าตัวเดียวนะครับเลขวิ่งสงขลาก็เก้าตัวเดียวนะครับแล้วก็สุดท้ายครับ เอฟ ซี นครพนมครับก็เก้าเม็ดเดียวนะครับผม นี่ครับ สรุปเด่นล่างเก้าสำนักครับชนกันที่เก้าเม็ดเดียวนะครับ แล้วก็พา เอฟ ซี ทางช่องครับมาสรุปเด่นบนครับผมเนาะ สรุปเด่นบนครับ เอฟ ซี ภูเก็ตศูนย์กับห้าครับปทุมธานีสี่กับห้าครับเลขวิ่งเชียงใหม่ห้ากับหนึ่งครับเลขล็อกจากกทมห้าครับของผมสี่กับห้าครับแม่สารคามห้าครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำห้าครับเลขวิ่งสงขลาก็ห้านะครับ สรุป เด่นบนครับแปดสำนักชนกันที่ห้านะครับ นี่ครับผม แล้วก็สรุปเด่นล่างครับ นี่ครับผม สรุปเด่นล่างครับผม เก้าสำนักครับชนกันที่เก้าครับหรือว่า เอฟ ซี ทางช่องนะครับจะจับคู่ห้าเก้าเก้าห้านะก็ได้นะครับนี่ครับผมเนาะ นี่ครับอาจจับคู่เก้าห้าห้าเก้าก็ได้นะครับลองเบิ่งครับผมเนาะ มาเอาแนวทางของ อาจารย์รันพนมไพรดีกว่าครับชุดเต็มครับชุดคัดเน้นนะครับหลังจากที่ผมลงคลิป ชุด เลขวิ่งสนามบินน้ำนี่ครับผมเนาะวิ่งที่ห้าครับ นี่ครับ วันนี้มาเอาชุดเต็มครับแล้วก็ชุดคัดเน้นนะครับของอาจารย์รันพนมไพรนะครับผม ชุดเต็มครับชุดเต็ม นี่ครับ บนวิ่งสองครับ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง เก้าครับล่างเด่นที่แปดครับแปด สอง แปด สาม แปด ห้านะครับ ชุดเต็มแล้วก็ชุดคัดเน้นนะครับ ของอาจารย์รันพนมไพรครับ จันรันพนมไพรครับผม บนครับ เด่นที่สองครับ บนครับเด่นที่สองครับ จับคู่ให้สามคู่นะครับ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง เก้าครับ ล่างครับ ล่างเด่นที่แปดครับ ล่างเด่นที่แปดครับ แปด สอง แปด สาม แปด ห้านะครับผมเนาะนี่ครับ บนสามคู่ล่างสามคู่นะครับ ลงวันที่ สิบหกทับสอง ทับ หกแปดครับ นี่ครับ บนสามคู่ ล่างสามคู่นะครับ ส่วนชุดคัดเน้นบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ ชุดคัดเน้นบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวครับ เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอม เฟซปลอมนะครับ อาจารย์รันพนมไพรครับ นี่ครับ ชุดเม็ดเดียววัดใจครับ บนให้ที่สองครับสองหนึ่งเม็ดเดียวครับล่างเด่นที่แปดครับแปดสามตัวเดียวนะครับ นี่ครับผม บนให้ที่สอง สองหนึ่ง เม็ดเดียวนะครับ ส่วนล่างครับล่าง ล่างให้ที่แปดครับ แปดสามเม็ดเดียวครับ ลงวันที่ สิบหกทับสอง ทับหกแปดครับ ก็ถือว่าบนหลายตัวครับผมเนาะ ถ้าชุดเต็มก็สามคู่ครับบนสามคู่ล่างสามคู่ ถ้าชุดคัดเน้นก็นี่ครับผม บนคู่เดียวนะครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ นี่ครับชุดเม็ดเดียวครับผม อันนี้เป็นชุดเต็มนะครับ แล้วก็เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ ห้าเม็ดเดียวครับผมเนาะ เลขวิ่งสนามบินน้ำเขามาสามงวดติดต่อกันแล้วครับ ให้ห้าออกห้าหนึ่งครับ ให้เจ็ดออกเจ็ดเก้าครับ แล้วก็ให้ห้าก็ออกห้าหนึ่งนะครับ งวดนี้เลขวิ่งสนามบินน้ำ ห้าเม็ดเดียวครับผมเนาะนี่ครับ โอเคครับผมแคปหน้าจอเอาชุดคัดเน้นนะครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม